สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้แอดมินพามาชมกับ Honda Accord โฉมงูเห่านะคะ คันนี้ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้ สีสันรอบคันดูดีไม่มีผุ เครื่องดี เกียร์ดี เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่สบายภายในสวย มีสัญญาณกันขโมยให้ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง สี่ บานนะคะ พวงมาลัย power จอ Android เป็นของ Pioneer ค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนนะคะ ระบบหัวฉีดสุดประหยัดใช้งานได้ดีนะคะ ภาษีพรบปี หกห้า ยังสามารถต่อใช้งานกันได้ปกตินะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ แต่ว่าทางด้านผู้ขายยังไม่ได้นำรถเข้าไปเช็คราคานะคะ ถ้าสนใจไม่ว่าจะเป็นเงินสดเงินผ่อนยังไงลองติดต่อเข้าไปคุยดูค่ะทุกท่าน ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ สนใจเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ